องค์จอมกษัตริย์บัดซบ
ทำไม
จะขอตบ สักที จะขอตบ ทีที
โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
หลายๆทีสุดท้า
สู้เขาดวงพร
ย
มาสิอีสาวบัดซบ กูจะขอตบ
เอาสิ
มึงบ้าง
คิดว่ากลัวแล้วไง
จะตบที่แก้ม บางๆมึงไม่มีทางเบี่ยงบาย
ประเดี๋ยวกู จะด่า มึงสักห้า
ยังไง
ร้อยคำ
นี่เรื่องมากจริงเลยเดี๋ยวจะตบเดี๋ยวจะด่าเอาสักอย่างสิ
ทำไม
อีหญิงบ้าจะด่าซ้ำกู มีความเสียหาย
เดี๋ยวกูจะตบ ย้อนตบ
อุ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีก
ซ้อนๆอีกเป็นสิบ
สู้เขาดวงพร
แล้ว โดนอีกแล้วครับ
แม่มันตบ ที่ยิบ ตบที่ที่เดียวไม่ยังไง
กูอยากด่ามึงทั้งวัน
อย่านะอย่าดันทุรัง
สิงเพชร
กูจะขอตบเล่หลัง
เอาสิ
มึงเป็นครั้ง สุดท้าย จะขอตบ ให้จบเรื่อง คืนเทียงก็เปลืองน้ำลาย
อ๋อ
สู้เขาดวงพร
เปลืองน้ำลายอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยเก่งจังเลยดวงพร
ป้าบ
ดวงพร
นี่
เอ้ยเก่งจังเลย
อุ้ยเอาเอานี่ ปับ
สู้เขาดวงพร
เอาแล้วเออ
ดวงพร
แมนแท้ๆลูกผู้ชายจริงๆลูกผู้ชายมากต่อยผู้หญิง
เป็นไง
โอ้ย
สบายมาก มาเลย อีดวงพร มึงเถียงกูสิ มึงลุกขึ้นมาด่ากูเลย
อืม
มึงมาตบกูเลย
เออ
มึงตบกูกูตบมึงมึงตบกูกูตบมึง สนุกเป็นบ้าเลย
ใครจะสู้แล้วก็ใช้ต่อยเออ
ดวงพร
เอาล่ะอีดวงพร มึงลุกขึ้นมาสู้กูได้แล้ว มึงอย่าคิดนะว่ามึงเงียบนี้แล้วกูจะปล่อยมึงไป ดวงพรมึงอยากตายแล้วใช่ไหมได้บัดซบ
ดวงพร
เฮ้ย เออโอ้ โอ้ เอ้ยโอ้โอ้โอ้ยไอ้โปรดไอ้จิงจกมาด้วยเฮ้ย พระเอกจิงจก
ขาวโป๊ะเลย
นั่น เจอของดีเข้าแล้ว
ดวงพร มึงอย่าคิดนะ ว่ามึงจะใช้วิธีสกปรกสกปรกนี้เนี่ยมาเอาชนะใจกูสิงเพชรได้ ไม่มีวันซะหรอก ปิดซะทุเรศ บอกให้ปิดเนี่ยนะ
แม่โอ้โห
โหดูสิ
น้องพรเป็นไงบ้างเนี่ย
มันมีทะแลบด้วย
ดวงพร เผาข้าวหลามมากินซะด้วย
เนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวโดนปรับสองพันหรอก
เอาล่ะดวงพร มึงอยากตายนะใช่ไหม มึงเนี่ย มายั่วโมโหกูสิงเพชร วันนี้เป็นวันตายของมึงนะกูต้องฆ่ามึงให้ได้ดวงพรตายเถอะ
เฮ้ยจะฆ่าจริงๆ เอ้ย
อุ้ย
ช่างหนอีกแล้ว
หื ม
ไอ้ช่างหนด้วย
เอ๊ เห็นหนุ่มๆน่ะ เขาลือกัน ว่าเนื้อตัวผิวเนื้อของผู้หญิงน่ะ นุ่มนิ่มเหมือนกับปุยนุ่น
อืม
ไม่จริงหรอก ขนาดผู้ชายขาวท้วมอย่างฉันน่ะยังไม่นุ่มเลย
ขาวท้วม หายรูปร่างเนี่ยก็ไม่ซีกนะ
แบบนี้น่ะ ไม่ลองก็ไม่รู้หรอกแต่ต้องพิสูจน์ดูหน่อยว่าจะนิ่มจะนุ่มน้อยมากเพียงใด
ลองดิ ผมลุ้นฉันลุ้นอยู่นะ
อืม
เหยียบหน่อย เฮ้ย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  ปั๊ม
นึกว่าเพราะไปซะแล้ว โอ้ย น้องพร
โอ้
เฮ้ย สีหน้าและแววตาเขาเปลี่ยนไป โอ้ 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 เหมือนนางงามได้รับรางวัล นั่นเนี่ย
แม่เอ้ย เนื้อตัวของผู้หญิงน่ะ นุ่มเหมือนกับปุ๋ยนุ่นจริงๆด้วย แหม ผิดกับผู้ชายขาวท้วมอย่างฉันเลยเชียว
ไอ้ไม้ซีก
ฮึ
ขาวท้วม
ไม่ได้ ดวงพร มึงอย่าคิดนะว่าเพียงแค่กูสงสัยเรื่องนี้นะกูจะยอมไม่กับมึง ไม่มีทางหรอกยังไงกูสิงเพชรต้องฆ่ามึงให้ได้ดวงพรตายเถอะ
ยังไม่เปลี่ยนใจเหรอเนี่ย
เอ๊
ทางหงนอีกแล้ว คิด
ยัง ยังหนุ่มๆก็ยังลือกันอีกนะ ว่าแก้มของผู้หญิงทั้งสองข้างน่ะ หอมหอม ไม่จริงหรอกมั้ง ขนาดผู้ชายแก้มรักยิ้มอย่างฉันน่ะยังไม่มีกลิ่นหอมเลย
แก้มรักยิ้มว่าถ้าเป็นปลาก็เป็นปลาที่โดนกินแก้มแล้วนะ
ไม่ได้ ถ้าอยากจะรู้ก็ต้องลองเดี๋ยวจะลองพิสูจน์ดูหน่อยว่าจะมากหอมมากหอมน้อยเพียงใด
อุ๊ย น้องพร จะรอดไหมเนี่ย
เอาแล้ว ช่วงเอ้ย
โอ้โห
จวบ ชะงนอีกแล้วโอ้ โอ้
อุ๊ย
โอ้ โอ้ โอ้ดูดูดู ได้รับรางวัล โอ้โอ้
น้องพร
โอ้โอ้โหติดใจเว้ยมีติดใจด้วย
แหมทำเหมือนหมาไม่เคยแดกขี้เลย
อืออือ โอ้โห เฮ้ย
น้องพร
ทำไมตะกะจังวะเนี่ยโอ้โอ้ไม่เป็นไม่เป็นไม่รู้จะเข้าทางไหนเลยโอ้โอ้โอ้
จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย น้องพร
ไว้ระวังเหล็กไปเกี่ยวดั้งเขาเปล่า เออ หมดสภาพ โอ้โหเละหมด ตะกะตะกามแท้
แม่ แก้มของผู้หญิงเนี่ย หอมหอม
อืม
ติดกับผู้ชายแก้มรักยิ้มอย่างฉันเลยเชียว
นี่รักยิ้ม
เนี่ย แล้ว ถ้าสมมุติว่า ฉันนะนะ จะอุ้มแม่ดวงพร เขาเข้าตำหนัก <laughs> ไอ้หมื่นก็ไม่เห็น ใครๆใครๆเขาก็ไม่เห็น
เสือไม่มีใครเห็นเลยใช่ไหมเนี่ย
ทั้งหมดนี้ก็มีฉันสิงเพชรที่รับรู้เพียงคนเดียว <laughs> นี่นะเรื่องคือผู้หญิง สิ่งนาง รัก
ลักษณะท่าทางหมายปองไว้แล้ว
น้องพรตื่นสักทีสิ
ต้องการแน่ๆหลบก่อน
คิดพัก รักนาง มีราศี
แล้วจะเป็นไหมเนี่ย วนอยู่นั่นแหละ
เฝ้าพินิจ พิสดู แม่คนดี
วนอยู่นั่นแหละจะเป็นเราก็รอบสองแล้ว
ใจของพี่ผูกสมัคร รักนวลนาง
อืม อยากจะเจาะรูดูจังว่าเอาเข้าห้องแล้วอะ
เมื่อถูกเนื้อ นวลน้อง
น้องพร
ต้อง ผวัง คน ลุกไปหมดเลย
อะไรกันเนี่ย
ดวงพรจ้า พี่หลงไหล ใจมุ่งหวัง
เฮ้ย เอาแล้ว เมื่อจะกอดสักทีที่ เอา กอดสักทีได้ไหมเนี่ย
แล้วสวมสอด กอดน้อง ประคองนาง
เอาแล้วเอาแล้ว กอด มับ อยู่ในกำมือ
ใจพี่หวังเคียงคู่ อยู่ประคอง
เอ้ย
ลุ่มร่างนวลน้องเข้าห้องใน อันดวงใจไขว้เขว เสน่หา
เสียวตกหมอนจังเลยวะ
พี่ปักใจ รักเจ้าเท่าดวงตา ไม่ร้างราเคียงคู่ อยู่เฉยชม
นวล
จะตามลูกตามพวง ฉันเตรียมตัว แต่งกาย เป็นชาวนาง ชาวไร่ เพราะกลัวจะไม่ ปลอดโปร่ง นึกถึง ชีวิต คิดวัน กลัวจะ มีอันตราย คนทุจริต คิดร้าย ก็มากมาย เป็นขยอง ต้องจากลูกพวง มัวมอง คิด แล้วตรองไม่ตก ทั้งเหนือใต้ ต้องย้ายโยก ทั้งป่ารก ป่าลง ผัวก็ห่างลูกก็หาย เหมือนขาดสาย เชื่อมโยง สิบกว่าปีแล้ว ที่เราเพ็ญพักได้จากเจ้าพี่แสงนภา พร้อมด้วยลูกหญิงและก็ลูกชาย ป่านชะนี้ทุกคนจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เราได้ฝาก ลูกผู้หญิงไว้กับท่านคุณพลผาภูมิ ส่วนลูกผู้ชาย เราได้พาหลบภัยไปฝากไว้ที่วัด พอกลับมาอีกทีหนึ่งก็ไม่พบลูกแล้ว ป่านชนิดชะตาชีวิตลูกของแม่จะเป็นยังไง แม่จะเข้าเมืองพรหมบุรี เพื่อตามหาลูกหาผัว แต่งตัวแบบนี้คงจะไม่มีใครจำได้ อันตรายก็คงจะน้อยลง โอ๊ย
อ้าว เฮ้ย องค์หญิงเป็นพักจริงๆด้วย
คุณเพลิง
เจอตัวก็ดีแล้ว
คุณเพลิง ฉันขอชีวิตไว้นะ อย่าฆ่าฉันเลย ปล่อยฉันไปเถอะนะ
องค์หญิง หากฉันคุณเพิงไม่ฆ่าองค์หญิง ยังไงฉันก็ต้องตายอยู่ดี วันนี้ยังไงไม่ปล่อยให้รอดไปแน่
อย่าช่วยด้วย
อย่าหนี
ช่วยด้วย อย่าฉันกลัวแล้ว
เฮ้ยไปเร็วเว้ยไปเร็ว
อย่าฆ่าฉันเลย
ตายเถอะ
ว้ายโอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยช่วยผู้หญิงก่อนไอ้ชาติชั่ว
เฮ้ย
มึงบ้าป่ะเพศแม่แท้ยังทำร้ายเขาไม่ได้ กูเห็นเรื่องจริงโดนแม่ด่านอนหงอยอย่างเลยมึงอะ
มึงเป็นใครเนี่ย
กูเป็นคนดีมาช่วยผู้หญิง
อ้าว
ไอ้ลูกชายจัดการ
ไอ้คนมีศีลธรรม
จำมึงได้แล้ว
ป้านี่ก่อนป้า
มึงฟังให้ดีนะ ถ้าว่ามึง อยากได้ชีวิตแม่น้าคนนี้ต้องข้ามศพกูไปก่อน
ข้ามศพมึงงั้นเหรอให้งั้นเข้ากันดิวะ ไปไป
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
แม่งต้องตีให้ตะตุ่ม
ครับแม่นา
เจ้าพี่
แตก
แม่นาไม่เป็นอะไรใช่ไหม
พ่อหนุ่มคนนี้
เอ้ามึงรู้จักเขาเหรอ
เหมือนกับเจ้าพี่แสงนภา
ไม่รู้จัก
เหมือนกับคนคนเดียวกันเลย แล้วลูก ลูกของเรา ถ้ายังมีชีวิตอยู่ ต้องรุ่นเดียวกับพ่อหนุ่มคนนี้แน่ๆเออ
เออ แม่นาครับ
พ่อหนุ่ม
แม่นาเป็นยังไงมายังไงถึงได้ถูกรังแกมาแบบนี้นะแม่นา
คือว่าแม่นา
อืม
จะเข้าเมืองพรหมนครจ้ะ
แม่นาจะเดินทางเข้าวังหลวง
ใช่
ผมเองเนี่ยชื่อว่าลุงไพผมก็กำลังจะเดินทางเข้าวังหลวงเช่นเดียวกัน ถ้าอย่างนั้นแม่นาน่ะไปกับผมแล้วกันนะถ้าหากว่าแม่นาไปคนเดียวแม่นาอาจจะได้ได้รับอันตรายแบบนี้อีก
เออ
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
แต่ก่อนที่ผมน่ะจะไปเข้าเมือง ผมจะ ไปบ้านของแฟนผมก่อนแม่นาคงจะไม่รีบร้อนนะ
ไม่หรอกจ้ะ พาแม่น้าเข้าเมือง
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไปบ้านกูก่อนไปหา นี่แฟนมันคือน้องผม
อ๋อเหรอจ๊ะ
ก็เราสาวๆงี้มันเห็นมันเกิดอารมณ์มันก็ไล่ปั๊มมาอาจจะเป็นได้ใช่ไหมล่ะ
ว่าแต่พ่อหนุ่มน่ะ ไม่รังเกียจ ว่าคนแก่แบบนี้เป็นภาระหรอกนะ
ไม่หรอกครับแม่นาไปเถอะแม่นาไป
จ้ะ
มึงเดินประคองเลยเหรอ
อืมแม่นาเขา อายุมากแล้ว
ชีวิตของ น้ำพึ่ง เฝ้า นึกถึง ความรัก อยากมีรักเป็นหลัก ฉันกลัวเป็นรักถลำ แฟนเขาไม่ นึกถึง หรือน้ำพึ่ง จะจืด หรือเขา รักเราไม่ยืดคอยลายมืดลายคำทำไมหนอ พี่รุ่งไพร ถึงหัวใจช่างดำ
ดูสิเนี่ยพี่ลุงไพรกับพี่พลอน่ะ บอกว่าจะไปหางานทำในเมือง แล้วก็ปล่อยให้น้ำผึ้งนะรออยู่ที่บ้านไปตั้งนานแล้วป่านนี้ก็ยัง
แม่นะ
แหม
ไม่กลับมาบ้าน
ใกล้ถึงแล้วนะ
โอ้ย
เลย
พ่อหนุ่มไกลเหมือนกัน
ดูสิเนี่ย
เดินไกลปวดเมื่อยไปหมดเลย
แม่นะ
คนแก่ก็เป็นอย่างเงี้ยอย่ารำคาญนะ
จะทิ้งน้ำผึ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรครับแม่นะเดี๋ยว
โอ้ย
พักกินน้ำกินท่าที่บ้านแฟนของผมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางเข้าไปในเมือง
จ้าจ้า
มึงควงแข็งยังก็เป็นผัวเป็นเมียกันเลยเนอะ
นี่
ก็มึงดูสิแม่นะเขา
พูดจาน่าเกลียด
แต่อย่างว่าธรรมชาติคนแก่ก็อย่างนี้แหละ
แม่นะไม่เป็นอะไรนะ อืมเขาก็ต้องเดินมีปวดขามี
ปากดีจริงๆ
เออธรรมชาติเอางี้เดี๋ยวกูเข้าไปก่อนแล้วกัน
ปวดแข้งธรรมดา อืม
เออแต่อย่าลืมนะสี่ร้อยนะ
เออรู้แล้วนะ
ค่าที่ทอดนะ
กูรู้แล้ว
พี่พอก็อีกคนนึงไม่ได้เรื่องเลยปล่อยให้ไปด้วยกันไม่ได้ช่วยกันดูเลย
เดี๋ยวหาเรื่อง ให้มันโดนซะมั่ง ไอ้นี่ทวงแล้วไม่ค่อยอยากจะให้แม่งเสือกผ่อนซะด้วยโทษนะมึง
ปล่อยให้น้องพึ่งมาอยู่บ้านคนเดียว อ้าว พี่พอ
อ้าว ลูกเดียวเหรอ
พี่พอพี่กลับมาแล้วเหรอจ๊ะพี่ แล้วแล้วทำไมพี่ลุงไพรไม่กลับมากับพี่ล่ะแล้วพี่ร้องไห้ทำไมพี่บอกฉันมาสิพี่บอกฉันนะว่าพี่ลุงไพรน่ะเขาเป็นอะไรไปแกพูดมาสิแกอย่ามัวแต่ร้องไห้แกร้องไห้แล้วฉันจะรู้เรื่องไหมล่ะพี่ลุงไพรอยู่ที่ไหนทำไมไม่กลับมาด้วยแกก็บอกฉัน
ใจไหมจ๊ะ
มึงตัดแขนกูไปเลย
มาสิ
มึงจะเขย่าอะไรนักหนาเหรอ
ก็พี่ไม่พูดนี่
มึงฟังก่อนดิ
มีเรื่องอะไรพี่บอกฉันมาสิทำไมพี่ลุงไพรไม่กลับมาด้วย
กูไม่อยากพูด
แกต้องพูดสิพี่มีเรื่องอะไร
ขาขาไปจากบ้านกูไปกันสองคน
ก็ใช่นะสิไปกันสองคน
แม่นะรอก่อนนะ
แต่ขากลับนี่มันเพิ่มมาคนนึง
เพิ่มมาคนหนึ่ง
เออ กูไม่อยากพูด
นี่พี่ผอ
และ แม่งเอาคนแก่มาด้วยอ่ะ
พี่อย่าบอกฉันนะพี่น้องไผ่อยู่ที่ไหน
อยู่ข้างนอก
ไอ้ผอเข้าไปนานเหลือเกิน
พี่น้องไผ่นะพี่น้องไผ่
แม่นะ
โอ้ยมันปวดขาจริงๆเลย
รอก่อนนะแม่นะนะ
เอาเถอะ
อ่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
โอ้ย
พี่น้องไผ่
ได้ดูลำตัดแล้ว
ทำอย่างนี้ทำได้ยังไงหมายความว่ายังไงคะปล่อยให้น้ำผึ้งน่ะรออยู่บ้านบอกจะไปหางานทำจะกลับมาขอน้ำผึ้งแล้วทำไมอยู่ๆพี่พาเหยียบป้าคนนี้มาด้วยล่ะ
น้ำผึ้ง
ตายแล้ว
นี่ฟังก่อน
ปากดี
ฉันไม่ฟังทั้งนั้นแหละ
นี่นี่ หยุดซะเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไม
แม่เรียกป้าเลย ไม่แก่ขนาดนั้นสักหน่อย นี่
ใจเย็นนะแม่นะ
อย่ามาว่ากันนะ
ทำไมจะว่าไม่ได้
ดูสิพ่อหนุ่มคนนี้
อะไรนะ
นี่เขาชอบแก่ๆแบบนี้นั่นแหละไม่รู้หรอกเหรอ
พี่ลุงไพรแหมดูสิ
แม่ แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย
แหมยังไม่ทันไรเลยเรียกแม่แล้วนี่
โอ้ยเมียดีก็เหมือนแม่ผัวดีก็เหมือนพ่อนี่จะบอกอะไรให้นะน้ำเพชรว่าสุดที่รักน่ะที่เขามีอยู่เนี่ยแก่กว่านี้อีกนะจ๊ะ
ไม่ใช่
ตายแล้วนี่
เขาเป็นสมัยคนแก่
แหมจะพา มาทั้งทีพาสาวๆมาหน่อยก็ไม่ได้จะพาแก่ๆมาอีก
ย้ำอีกถึงแก่
ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้น
ก็แก่คุณภาพนะจ๊ะ
ใช่
พี่น้องไพรหมายความว่ายังไงฮะ
นี่จะฟังก่อนสิ น้ำผึ้งฟังก่อนนะใจเย็น
ก็
ฉัน
ก่อน
หมายความว่า
ไม่ฟัง
เราสองคน
เป็นอะไร
ฉัน ฉันเป็นเมียเก็บของเขานะจ๊ะ
ตายแล้ว
แม่แล้วก็
ดูลำตัดแน่
นี่พี่ผอ
ใช่ไหม
อะไร
แกมาพูดให้รู้เรื่องเลยหมายความว่ายังไงฮะ
ทำไมอ่ะ
เขาเป็นอะไรกัน
ไอ้ผอพูดไปเลยพูดให้ให้มันดี
อ่านี่เลยพี่รู้เรื่องราวหมดเลย
หมายความว่ายังไงแกพูดมาเลย
บอกไปเลย
บอกไปสิ
ยายคนนี้ไม่ใช่เมียเก็บเขา
อืมไม่ใช่
แล้วเป็นอะไร
แต่ลุงไพเป็นผัวเก็บเขา
เฮ้ย
จริงๆแล้ว
มึงก็
เออเออเออ
พี่นงไพรทำอย่างนี้หมายความว่ายังไงฮะ
น้ำพึ่งเดี๋ยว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 ก่อนนะ
มึงเคลียร์เองเถอะ
ใจเย็นๆก่อน
กูทวงค่าสินสอด
นั่นน่ะสิ
มันไม่ใช่เป็นอย่างที่น้ำ
แล้วไม่ค่อยอยากจะให้กู
เอาละจ้ะ
พึ่งคิดนะ
แม่หนู อย่าเข้าใจแม่น้าผิดเลยนะจ๊ะล้อเล่นละจ้ะขอโทษทีจริงๆแล้วลุงไพรน่ะ
เป็นอะไร
เขาช่วยชีวิตของแม่น้าเอาไว้เพราะว่าแม่น้าน่ะหนีตายมาไม่ได้มีอะไรกันหรอกจ้า
ช่วยกัน ใช่แล้วแหละน้ำพึ่ง
จริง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 เหรอจ๊ะ
ก็จริงนะสิจ้า
คือ ถ้าอย่างนั้นน่ะน้ำน้ำพึ่งต้องขอโทษแม่นาด้วยนะจ๊ะ
เออมึงไม่เข้าใจเขาผิดและแก่งี้รุ่นนี้จะเอาไปทำอะไรล่ะ
ไม่เป็นไรจ้า นี่
ไม่คิดเลย
ปากดีหยุดไปซะเลยไม่ต้องพูด อย่างเงี้ยดีแล้วจะได้รู้ว่าหนูกับลุงไพรรักกันจริงถึงได้หึงหวงแบบนี้ไงละจ๊ะ
ใจหายหมดเลย ดูสิ
เอาล่ะน้ำพึ่ง
พี่ลุงไพ
จะฟังพี่ดีนะ ที่พี่รุ่งไพนะ เดินทางกลับมาที่นี่ พี่จะมาลาน้ำพึ่ง
พี่จะมาลาน้ำพึ่งพี่จะมาลาน้ำพึ่งไปไหน
พี่ไม่รู้ว่า พี่ไม่รู้ว่าพี่จะมีโอกาสได้กลับมาพบหน้าเจ้าอีกหรือเปล่า
พี่ลุงไพพี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงจ๊ะพี่
นั่นสิ
น้ำพึ่งเจ้ารู้ไหม
น้ำพึ่งงงไปหมดแล้ว
พี่เองนะ ได้เป็นถึงขุนพลภายในเมืองหลวง
เป็นถึงขุนพลเลยเหรอจ๊ะ
แต่ว่าพี่นะ ต้องโทษ ละทิ้งหน้าที่ จนทำให้กองค่ายนะถูกไฟเผา ถ้าพี่เดินทางขึ้นเฝ้าองค์พระมหากษัตริย์ พี่ไม่รู้ว่า พี่จะได้รับโทษเพียงใด น้ำพึ่งจะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะถ้าไม่มีพี่
พี่ลุงไพพี่อย่าพูดแบบนี้สิจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนลุงไพร เมื่อกี้บอกว่าจะเข้าไปรับโทษในเมืองใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะครับแม่นะเพราะว่าตอนนี้ผมเองนะ ได้เป็นทหาร ขององค์จอมกษัตริย์แสงนภา
แสงนภา
รับคำสั่งไป น้ำพึ่ง
เดี๋ยวพี่ลุง
เผลอๆตายคู่เลยเนี่ย
ลุงไพร ถ้าอย่างนั้นพาแม่น้าเข้าเมืองเลย ไม่แน่นะ องค์เหนือหัวแสงนภาอาจจะเป็นคนคนเดียวที่แม่น้ากำลังตามหาก็ได้และถ้าเป็นเช่นนั้นจริง แม่น้า อาจจะมีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณที่ลุงไพรได้ช่วยชีวิตของแม่น้า ก็ได้นะจ๊ะ
จริงเหรอครับแม่น้า
จริงสิ
ถ้าอย่างนั้น แม่น้าช่วยผมด้วยนะครับแม่น้า
ได้จ้ะ
พี่ลุงไพรถ้าอย่างนั้นน่ะน้ำพึ่งขอไปด้วยนะพี่นะ
มานารู้จักจริงๆอ่ะ
จริงสิ
จะเป็นจะตายยังไงนะฉันจะขอไปกับพี่ด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปในเมือง
ได้จากน้ำพึ่งไปด้วยกันนะ
จ้ะพี่
ไปเดี๋ยวไปในเมืองเลย
แสงนภา
ไปเถอะครับแม่น้า ไปผอไปด้วยกันเพื่อน
คนคนเดียวกันเถอะ